หญิงไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทั้งสองรายนี้ตกเป็นผู้เสียหายหลังถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ฮ่องกง โดยเหยื่อรายนี้เล่าว่าก่อนหน้านี้รู้จักกับหญิงไทยรายหนึ่งแนะนำให้ไปทำงานที่ฮ่องกง ซึ่งหญิงสาวคนดังกล่าวเป็นผู้จัดการตั๋วเครื่องบินให้ทุกอย่าง และได้เดินทางไปฮ่องกงในวันที่ สี่ กรกฎาคม ซึ่งขณะเดินทางไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ หญิงสาวที่คอยประสานเรื่องให้มีการโทรศัพท์หาตลอดเวลาเพื่อบอกวิธีการยื่นเอกสารตามจุดต่างๆ
เขาบอกว่ารายได้ดีค่ะ ไปประมาณหนึ่งเดือนก็ได้เงินมาประมาณแปดเก้าหมื่น
อ๋อรายได้ดี
ค่ะ บอกว่าให้ไปนวด
นวดแล้ว กี่กี่เดือนนะได้แปดเก้าเดือนเดือน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอะค่ะ
หนึ่ง เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่
เขาบอกว่าไม่ถึงเดือนเขาบอกว่าไปประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกวันก็กลับมา
แปดเก้าหมื่น
เมื่อเหยื่อทั้งสองเดินทางไปถึงฮ่องกง มีชายชาวฮ่องกงคนหนึ่งช่วยประสานรถแท็กซี่มารอรับเพื่อเดินทางไปเกาะลูนยมตี จากนั้นถูกนำตัวไปอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการล็อกประตูอย่างแน่นหนาไม่ให้สามารถไปไหนได้ พร้อมทั้งมีคนเฝ้าอยู่ตลอดเวลา และถูกบังคับให้ทำงานค้าบริการทางเพศ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงตีสองทุกวัน โดยไม่ได้รับเงิน
มันมีทั้งสมัครใจไม่สมัครใจ แต่พวกไม่สมัครใจพอไปถึง พวกสมัครใจไปถึงก็ไม่สมัครใจแล้วเพราะโดนขัง ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ให้เงินไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำงานอย่างเงี้ย
ผู้เสียหายทั้งสองทนทำงานไม่ไหว จึงขอให้ชายชาวฮ่องกงส่งกลับบ้าน แต่ชายคนดังกล่าวไม่ยอมให้กลับและบังคับให้ทำงานต่อ จนกระทั่งวันที่ หก กรกฎาคม เวลาประมาณ ห้านาฬิกา ผู้เสียหายทั้งสองหนีออกมาได้ และมาหลบอยู่ที่สนามบินเป็นเวลา สาม วัน แต่ไม่สามารถเดินทางกลับไทยได้เพราะไม่มีเงิน จึงขอความช่วยเหลือมาอย่างมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมตอนบ่ายสามโมง
เขาบอกว่าจะตามฆ่าพวกหนูแล้วก็จะไปที่บ้านพวกหนูด้วย ถ้ากลับมาถึงเมืองไทยอะพวกหนูตายแน่ๆ แล้วก็จะตามไปที่บ้านพ่อแม่พวกหนูด้วยเขาบอก
เขาบอกถ้าไปแจ้งปวีณา
เขาบอกว่าเขาเขามีที่อยู่เขาบอกงี้
หลังจากได้รับการประสานจากเหยื่อค้ากาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ประสานกับอธิบดีกรมการกงสุลให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายเดินทางกลับไทยได้อย่างปลอดภัยภายใน สิบสอง ชั่วโมง
นี่แหละค่ะคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น้องๆนี่ก็จะต้องบอกข้อมูลให้ชัดเจนให้หมดเพื่อจะต้องดำเนินการจับกุมให้สิ้นซากไปอะค่ะ
ในส่วนด้านคดีความได้ประสานไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
สอบปากคำเหยื่อเบื้องต้นนะครับก็มีผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นคนไทยและชาวฮ่องกงนะครับในเบื้องต้น เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราก็กลับไปก็ต้องรีบดำเนินการสอบสวนเพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะขอศาลมัดออกหมายจับนะครับแล้วก็จะมีการสืบสวนจับกุมผู้ร่วมขบวนการ ในฝั่งของคนไทย ให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนการคุ้มครองผู้เสียหายได้ประสานกับกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้การคุ้มครองผู้เสียหายในฐานะพยานให้กลับภูมิลำเนาโดยปลอดภัยพร้อมทั้งให้การช่วยเหลือเรื่องค่าสินไหมทดแทน จากกฤษ พรหมจรีถ่ายภาพ วัชรา ตาคำ รายงาน